ตอนนี้เรากำลังเข้ามาที่ ห้องที่เรา จะเรียกว่าห้องทำงานก็ได้นะ <laughs> เรียกโก้โก้ว่าออฟฟิศพี่น้องเอ้ย ก็จะเต็มไปด้วยข้าวของที่เราจะมาจัดนี่แหละกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ อันนี้เรากำลังเตรียมของที่ระลึกนะคะกำลังเตรียมของที่ระลึกกันเนาะ นะคะ ทีมงานก็ ไม่รู้อะไรยังไงเดินทางมา เมื่อไหร่จะถึงนะคะ หรือยังไม่มาหรือจะไม่มาก็ไม่รู้ก็ไม่บอกเรา ปิดบ้านไว้ด้วยเลยนะปิดบ้านไว้ก่อนมันจะน่าจะได้ช่วยกันเยอะอยู่ด้วยนี่ อันนี้เราก็กำลังเตรียมแพ็คนะคะสำหรับของที่ระลึกนะคะสำหรับของที่ระลึกที่มีพี่น้องที่เข้าร่วมค่ายนะคะ โอ้ตอนนี้น้องเฟิร์นก็ทำงานหนักเลยวันเนี้ย ทำคนเดียว2 คน 3 คนกันอยู่นี่เลย ทีมงานก็ไม่มาสักทีมาไม่ถึงสักทีนะคะ ก็ถ่ายให้ดูนะคะว่าเรากำลังเตรียมงานเยอะนะคะ เนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จนะคะ ตรงนี้นะคะพาไปดูนู่นก็ใช่ค่ะ นี่ก็ใช่อันนี้ก็ใช่หมดเลยกับการที่เราจะต้องแพ็คในวันนี้นะคะ ดูดีดู ดี ดูดีดูดี นี่กำลังแพ็คของแพ็คของพี่น้องเอ้ยแพ็คแพ็คแพ็ค ประมาณนี้นะคะสำหรับงานที่ เตรียมในวันนี้นะคะอพยพเข้ามาในห้องนี้นะคะ ในขณะที่รอทีมงานที่จะมาสมทบนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ประมาณว่าแพ็คของที่ระลึกสำหรับผู้ที่ ครอบครัวเข้าร่วมค่ายนะคะ เราก็มีเล็กๆน้อยๆที่จะเป็นของฝากติดไม้ติดมือนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ทำได้เยอะแล้วนะคะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จนะเดี๋ยวก็เสร็จนะคะใจเย็นๆบอกให้ทีมงานใจเย็นๆแต่คนที่ไม่มาเย็นกว่าเราใช่ไหมน้องเฟิร์นถ้าคนที่จะมานี่มันเย็นกว่าเราเยอะมันไม่รู้หรอกว่าเราทำงานตั้งแต่เช้ามาแล้วมันก็ยังไม่ มาถึงเลยสักที <laughs> อันนี้ก็คือบ่นนะบ่นให้ ลูกหลานนะคะ ทีมงานที่จะมาช่วยนี่แหละนะคะ ตอนนี้ทีมงานก็ มาแล้วนะคะ ก็ให้ลูกหลานมาช่วยนะคะ ช่วยเตรียมงาน เอามาเขียนที่นี่เพราะว่ารายชื่อเพลงอยู่กับดิฉันเนี่ย หา ปากกระดาษมาเขียนแล้วก็เอาโอ้
เอาใส่กล่องอีกไปเลย ลูกซุ่มมันตัดออกแล้วใส่ในกล่องนำ
ไม่หรอก
ใส่บ่ ซุ่มตัดแล้วใส่ในกล่องมันนะไว้
ตอนนี้ก็มีหลายคนดีกว่ามีน้อยคนเนาะแป๊บเดียวก็เสร็จใช่ไหม เออ มาตอนใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> เมื่อเช้าเราทำอยู่ข้างในนะ รู้ไหมไม่ถามหน่อยแล้วว่าทำอะไรบ้างเนาะเฟิร์นเขียนศาสตร์เขียนหมอนใส่ปลอกหมอน <laughs> นี่สันนันอยู่ข้างใน เตรียมไอ้สมุดลงทะเบียน เยอะแยะไปหมดเลย เพื่อนก็นัดแฟนไว้ก็เลยบ่ได้ไปเลยเสียสละเพื่อแม่งวกซ้ายงวกขวาอยู่กันเลย ทีมงานมากๆเทื่อเฟิร์นเลยผิดนัดกับแฟนนั่นว่าเฟิร์นปาติเจ้านี่ ใช่ โอ้ย ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วสำหรับจุดนี้นะคะ ที่แบบ เตรียมของที่ระลึกนะคะ ก็
มันมาดี มันมาทาง
นะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ เนี่ยทีมงานให้ลูกหลานมาช่วยนะหนุ่มๆ ตอนนี้ยังไม่เปิดเทอมนะคะ ยังไม่เปิดเทอมยายก็เลยขอให้มาช่วยงานยายก่อนเนาะ เพราะว่างานมันก็เยอะนี่แหละ ถ้าสมมติว่าตายายทำสองคนคิดดูลูกหลานเอ๋ยจะเป็นยังไงวันนี้ทั้งจะเหนื่อยทั้งจะไม่เสร็จเนาะ นี่ขนาดมีน้องเฟิร์นมาช่วยตั้งแต่เช้าเลยก็ยังต้องวิ่งกันอยู่ตลอดเลยอันนี้ นะคะ นี่ก็มาช่วยน้องปอมก็จะช่วยในทีมดนตรีด้วยน้องเฟิร์นด้วยน้องปังปอนด้วยแล้วมาช่วยเคาะ ตี กลองก็ได้นะลูก นี่ ตอนนี้ก็ จุดที่เตรียมของที่ระลึกก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ โอ้ หนุ่มๆมาสองคนแป๊บเดียวเสร็จเลยนะน้องเฟิร์นเอ๊ะ หรือว่าเราใกล้จะเสร็จแล้วเข้ามาวะเนี่ยนี่ <laughs> แย่แรง หยอกแรง ประมาณว่า ตอนนี้ก็กำลังจะเสร็จอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะว้าว เรียงเป็นตับสวยงามนะคะ การเตรียมของที่ระลึก สำหรับค่ายในครั้งนี้นะคะ กำลังจะเสร็จแล้ว